สวัสดีครับ โอจาก Toshiba TV Thailand นะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทีวีของ Toshiba นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เป็นรุ่นรองมาจากตัว Z70 ก็คือ M550 นั่นเองนะครับสำหรับจุดเด่นของ M50 ตัวนี้นะครับ ก็เป็นทีวีที่มีในเรื่องของภาพนะครับ มี Wide Color Gamut แล้วก็มีชิปประมวลผลที่เป็น REGZA Engine 4K มาให้ด้วย นอกจากนี้ในเรื่องของพลังเสียงเนี่ยครับทาง Toshiba ก็จัดมาเต็มเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ทางช่องของเราด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยครับว่าตัว M50 มีความพิเศษยังไง ไปดูกันเลยครับ มาดูในเรื่องของการดีไซน์กันนะครับของตัว M550 ตัวนี้นะครับดูจากลักษณะดีไซน์เนี่ยนะครับจากตัวขอบจอเนี่ยเห็นไหมครับว่าเป็นการดีไซน์แบบตัวกรอบแคบนั่นเองเพื่อนๆสามารถดูคอนเทนต์นะครับโดยที่ไม่มีกรอบของจอทีวีเข้ามารบกวนสายตาเลยนะครับลักษณะของการดีไซน์โซนด้านล่างเราจะเห็นได้ว่าจะมีโลโก้ TOSHIBA ตรงมุมขวาของทีวีนะครับการดีไซน์ตรงนี้นะฮะก็จะดีไซน์โดยเป็นตัวสีเทาเป็นโลหะสีเทานะครับดูแล้วเรียบหรูเลย ตัวขาตั้งนะครับเป็นขาตั้งคู่นะครับก็เป็นโลหะที่มีความแข็งแรง ในส่วนของตัวด้านหลังจอนะครับก็จะมีการดีไซน์เป็นลักษณะของตารางหมากรุกนั่นเองเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับดูแล้วมีความหรูหรานะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของช่อง สำหรับเก็บตัวสายทีวีนะครับมาให้ด้วยนะครับภาพรวมของการดีไซน์นะครับทาง TOSHIBA ก็ยังคงยึดหลักปรัชญาการดีไซน์แบบ Essential Beauty นะครับดีไซน์เน้นการดีไซน์แบบเรียบง่ายหรูหราแบบมินิมอลและทุกๆการดีไซน์ของ TOSHIBA ก็สามารถเข้าไปอยู่ได้ ในทุกสไตล์ของทุกท่านเลยครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปทำการติดตั้งทีวีเดี๋ยวผมมาทำการแนะนำตัวรีโมทก่อนนะครับ รีโมทของ Toshiba เนี่ยลักษณะการดีไซน์เนี่ยเป็นสีแบบ two-tone นะครับ สีดำสลับสีเทาด้านล่างเห็นไหมครับลักษณะของรีโมทเนี่ยจะประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของตัวปุ่มตัวเลขเพื่อนๆสามารถกดปุ่มตัวเลขได้เลย ด้านบนสุดเนี่ยนะครับเป็นปุ่มสำหรับกดเข้า Input เพื่อที่จะสลับช่องต่อต่างๆนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power ใช้ในการเปิดปิดทีวีนั่นเอง ต่อมาครับในส่วนของปุ่มต่างๆ ก็จะเป็นปุ่มใช้ในการเลื่อนนะครับเพื่อไปกดตัวฟังก์ชันเมนูต่างๆ มีปุ่มโอเค ปุ่มย้อนกลับ ต่อมาครับ ส่วนที่2นะครับจะเป็นปุ่มที่เพิ่ม และก็ลดเสียงนะฮะตัววงกลมตัวนี้เป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเข้าหน้า home นะครับและตัวหลายๆสีตัวนี้นะฮะก็ใช้สำหรับใช้คำสั่งเสียง Google Assistant นั่นเอง ด้านล่างนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจะมีคำสั่ง ปุ่มคำสั่งที่เป็นอัตโนมัติเลย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Prime Video YouTube Media หรือ Google Play นะครับเพื่อนๆสามารถใช้ปุ่มเหล่านี้ในการเข้าใช้ตัวแอปพลิเคชันจากจอทีวีได้อย่างรวดเร็วเลย ในส่วนของไซส์ทีวีของซีรีส์ M550 นะครับที่ขายในประเทศไทยเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกัน ก็คือไซส์ 50 นิ้ว 55 นิ้ว และ 65 นิ้ว ซึ่งตัวที่ผมได้มาทำการรีวิววันนี้ก็จะเป็นไซส์ 55 นิ้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะมาดูวิธีการติดตั้งทีวีเบื้องต้นว่าเราจะมีการเซตค่าอะไรกันบ้าง เราไปดูนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการเปิดทีวีขึ้นมาแล้ว ทีวีก็จะมีการโหลดและขึ้นมาหน้านี้นะครับ ที่เป็นหน้ายินดีต้อนรับ เราเลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าการเลือกประเทศของคุณ ผมเลือกเป็นไทยละกัน ต่อมาหน้านี้นะครับทีวีก็จะบอกให้เพื่อนๆนะครับ จับคู่รีโมทกับตัวทีวีนะครับ เรากดไปที่ปุ่มตั้งค่านะครับ กดแช่ไว้ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟขึ้นนะครับ แล้วตรงหน้าจอก็จะเขียนว่านะครับ มีการจับคู่รีโมท หลังจากนั้นก็จะเขียนว่าจับคู่สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ทีวีก็จะถามว่าต้องการตั้งค่าทีวีด้วยโทรศัพท์ Android อย่างรวดเร็วหรือไม่ ถ้าเพื่อนๆมีโทรศัพท์ที่เป็น Android สามารถ กดต่อไปได้เลย แต่ผมขออนุญาตกดข้าม ต่อมาครับทีวีก็จะแจ้งหน้าที่จะเป็นเลือกการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ผมทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ ต่อมานะครับก็มาสู่หน้าการลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail หรือทาง Google นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการลงชื่อเข้าใช้เนี่ยครับ เราก็จะสามารถใช้ทีวีที่มันมีความอัจฉริยะมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมกดตัวลงชื่อเข้าใช้เลย หลังจากที่เพื่อนๆทำการลงชื่อเข้าใช้ตัว Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาสู่หน้าข้อกำหนดการให้บริการนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกอ่านข้อกำหนดต่างๆทำการกดยอมรับนะครับ และหน้านี้ก็จะบอกให้เรานะครับเลือกว่าเราสามารถจะมีความต้องการที่จะระบุตำแหน่งหรือไม่แล้วทีนี้หน้านี้ก็จะเข้ามาที่ถามเราว่านะครับจะให้ช่วยปรับปรุงตัว Android หรือเปล่านะครับ ผมใจร้ายแล้วกันนะครับ ผมกดที่ไม่นะครับ ต่อมาครับมันก็จะบอกว่าสามารถควบคุมเสียงทีวีได้ดียิ่งขึ้นนะ เรากดต่อไปเลย กดต่อไปครับ นะครับแล้วเราก็ทำการเปิดค้นหาเฉพาะบุคคลหรือเปล่าผมเปิดแล้วกันนะครับต่อมาครับหน้านี้ก็จะมาสู่หน้าการตั้งตัวชื่อให้กับทีวีนะครับทีวีนะครับก็จะถามว่าเราต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันทั้งหมดนี้หรือเปล่าผมกด อันนี้ก่อนออกไปนะครับกดต่อไปครับ เราก็กดปุ่มโอเคไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับมันก็จะไปสู่หน้าหลักนะครับอันนี้เป็นข้อตกลงการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์สำหรับผู้ใช้นะครับเพื่อนๆสามารถกดอ่านได้นะครับผมกดยอมรับครับตั้งค่าทีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักของตัวทีวีนั่นเองมาดูในส่วนของภาพรวมทีวีนะครับอันนี้เป็นหน้าหลักของทีวีนั่นเองทีนี้เราไปไล่ดูแต่ละส่วนกันเลยนะครับด้านบนเนี่ยนะครับเราสามารถคลิกปุ่มนี้นะครับที่ปุ่มโอเคได้เลยเพื่อสามารถพูดคุยกับทีวีนะครับต่อมากวาดสายตามาที่มุมขวานะครับเราจะเห็นได้ว่าเลขหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นการแจ้งเตือนเนาะว่าตอนนี้ทีวีเรามีการเพิ่มหรืออัปเดตหรือมีการเชื่อมต่ออะไรบ้างอันนี้ผมทำการเชื่อมต่อตัว USB เข้าไปโอเคครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของฟังก์ชัน Input นะครับ Input เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะหากเรามีการเชื่อมต่อ HDMI หรือตัว AV Composite เนี่ยเราก็สามารถสลับช่อง Input ได้นั่นเองต่อมาครับก็คือการเชื่อมต่อตัว Wi-Fi นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกเชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวไหนนะหากบ้านไหนมี Wi-Fi หลายตัวก็สามารถเลือกสลับเปลี่ยนการเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยนะครับต่อมาครับก็คือปุ่มตั้งค่าสำหรับปุ่มตั้งค่านะครับก็จะมีเมนูฟังก์ชันให้เราหลายๆอันเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวรูปภาพเพื่อนๆสามารถกดไปเปลี่ยนโหมดรูปภาพ contrast ความสว่างสีสีอ่อนความเข้มหรือการจะตั้งค่าภาพระดับสูงก็ได้ส่วนของเสียงเพื่อนๆสามารถเลือกปรับระบบเสียงนะครับให้เป็นโหมดต่างๆภาพยนตร์โหมดฟุตบอลดนตรีการพูดหรือเวลาดึกก็ได้ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว Dolby Atmos นะครับเพื่อนๆมีลำโพง soundbar ที่รองรับระบบเสียง Dolby Atmos เพื่อนๆสามารถเชื่อมต่อกับทีวีได้เลยต่อมาก็จะเป็นในส่วนของผู้ปกครองคนดูแลอันนี้เพื่อนๆสามารถตั้งค่าเพื่อมีการกำหนดนะครับไม่ให้บุตรหลานของเราหรือลูกของเราเข้าตัวเนื้อหาอินเทอร์เน็ตที่ไม่มีความปลอดภัยนั่นเองและก็จะมีในส่วนของบัญชีการลงชื่อเข้าใช้สามารถเพิ่มบัญชีต่างๆได้อีกนะครับยังมีในส่วนของแอปพลิเคชันเราสามารถเลือกดูแอปพลิเคชันต่างๆว่ามีแอปอะไรบ้างที่เราทำการติดตั้งไปแล้วและต่อมาก็คือการกำหนดค่าอุปกรณ์นะเพื่อนๆสามารถไปตั้งวันที่เวลาภาษาแป้นพิมพ์นะครับที่เก็บข้อมูลต่างๆในนี้ได้เลยต่อมานะครับในส่วนของหน้าหลักนะฮะก็จะมีตัวแอปพลิเคชันให้เราสามารถเลือกเล่นได้เลยนะเพื่อนๆสามารถกดดูได้เลยต่อมาครับก็จะมีตัวแอปพลิเคชันที่เป็นแอปน่าสนใจแนะนำให้เรานะครับสามารถดูได้เลยว่าอยากจะดาวน์โหลดตัวไหนโอเคต่อมาผมจะไปสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันเพื่อนๆกดเข้าไปตรงที่แอปตรง Play Store นะครับโอเคครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดหาแอปพลิเคชันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งเสียงละกันนะฮะ Disney Plus Hotstar โอเค เราก็จะสามารถค้นหาตัวแอปพลิเคชันเจอแล้ว ผมทำการดาวน์โหลดครับสำหรับหน้านี้นะครับ หลังจากที่เราทำการกดตัวเข้าแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ก็เลือกตรงติดตั้งนะครับ ก็ใช้เวลาในการติดตั้งสักระยะหนึ่งขึ้นอยู่กับความเร็วของตัวอินเทอร์เน็ตนั่นเอง หลังจากที่เพื่อนๆทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเปิดไปที่ตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็ทีวีเราก็จะนำสู่เข้าตัวแอปพลิเคชันตัวนั้นนะครับ สำหรับซีรีส์ M50 นี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar ได้สบายเลยนะครับ สามารถดูหนังดูการ์ตูนต่างๆ ผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลย ต่อมาครับ ผมจะมาสอนวิธีการเคลื่อนย้ายแอป หากเราต้องการเลือกตัวแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar เนี่ยเป็นแอปโปรดนะครับ เพื่อนๆเริ่มจากตรงนี้ครับ มากดที่ปุ่มบวกนั่นเอง แล้วก็กด Disney Plus Hotstar ก็จะมีแอปพลิเคชันขึ้นมาหน้ารายการโปรดแล้วนะครับถ้าต้องการย้ายนะครับ เพื่อนๆกดไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วกดปุ่มโอเคที่รีโมท กดแช่ไว้นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันเมนูให้เราขึ้นมาเลือกนะครับ ว่าเราจะนำตัวแอปพลิเคชันนี้ออกจากรายการโปรดหรือเปล่า หรือจะย้ายตัวแอปพลิเคชัน ผมกดย้ายนะครับ ก็สามารถเลื่อนมาอันแรกได้เลย ในส่วนต่อมาผมจะมาสอนวิธีการลบตัวแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มรีโมทนะครับที่เป็นรูปแอปพลิเคชันเนาะด้านล่างขวาสุดเลยนะครับ กดไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราสามารถไปดูตัวแอปตัวไหนก็ได้นะครับที่เราทำการลบนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแอปที่แสดงอยู่นี้ก็จะเป็นแอปทั้งหมดในตัวของทีวีนะครับ ผมเลือกไปลบที่ตรงตัวแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar ละกัน กดตัวปุ่มโอเคค้างไว้นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันเมนูให้เราเลือกนะครับ ว่าถอนการติดตั้งเราสามารถเลือกปุ่มนี้ได้เลย เพื่อลบตัวแอปพลิเคชันออกจากทีวีนั่นเอง ต่อมาครับเราจะมาดูเทคนิคในการเพิ่มความเร็วและเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลให้กับทีวีนะครับ ก็คือวิธีการล้าง cache นั่นเองนะครับ เพื่อนๆกดไปที่ตัวฟันเฟืองการตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นกดมาที่ตัวค่ากำหนดอุปกรณ์นะครับ และมาที่จัดเก็บข้อมูล หลังจากนั้นนะครับ กดไปที่จัดเก็บข้อมูล ร่วมกันภายในเลือกตรงที่ข้อมูล cache หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าจอในการล้างข้อมูลใน cache นะครับเรากดตกลงครับ ทีวีเราก็จะทำการล้าง cache เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อทีวีนะครับสำหรับซีรีส์ M550 ตัวนี้ก็ให้ช่อง HDMI มาทั้งหมด 3 ช่องด้วยกันนะครับ และก็ให้ช่องตัว Digital Audio Out มา 1 ช่อง ให้ USB มา 2 ช่อง และต่อมาให้ในส่วนของตัว Composite หรือช่อง AV มา 1 ช่องนะครับ และสามารถเชื่อมต่อ LAN ได้ด้วยสำหรับซีรีส์ M50 ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบ Dual Band นั่นก็คือสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบ 2.4G และ 5G ได้ด้วย ในส่วนของตัวเรื่องภาพ M550 ตัวนี้นะครับ เขาให้ชิปประมวลผลที่เป็น REGZA Engine 4K นะครับ ซึ่งมีความสามารถช่วยในเรื่องภาพ 3 ด้านด้วยกัน ด้านแรกก็สามารถช่วยในเรื่องของตัวจอนั่นเองนะครับ ตัวจอสามารถทำความเร็วได้ดีพอสมควร ในเรื่องของแสงสามารถทำได้ และยังมี Eye Care Blue อีกด้วยที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องแสงสีฟ้า ด้านต่อมาครับ สามารถช่วยในเรื่องของการ upscale ตัวคอนเทนต์ ถ้าเพื่อนๆใช้เปิดคอนเทนต์ที่มีความไม่คมชัด ก็สามารถ upscale ภาพให้สามารถแสดงใกล้เคียงได้กับตัวประสิทธิภาพของจอ และสุดท้ายช่วยในเรื่องของสี จุดเด่นของตัว M50 ตัวนี้นะครับ ก็คือ Wide Color Gamut นะครับที่มีประโยชน์ในเรื่องของการให้เพื่อนๆสามารถเห็นรายละเอียดของสีได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ในส่วนของ HDR M550 ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทั้ง Dolby Vision และ HDR10 และสุดท้ายก็คือในส่วนของ HLG มาให้อีกด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากเลย ทีนี้ผมไปทำการเปิดคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับว่าตัวชิปประมวลผลที่มีความสามารถในการประมวลผลของภาพ และตัว Wide Color Gamut จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ แบบมืดเห็นไหมครับ จอก็จะมืดขึ้นมาทันทีนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นแบบกำหนดเอง ก็จะเห็นได้ว่าตัว Dolby Vision เนี่ยก็จะมีระบบภาพที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าเรายังสามารถตั้งค่าอะไรได้อีกนะครับ เราสามารถปรับความสว่างที่เป็น contrast อยากได้แบบไหนนะครับ ปรับความสว่างเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ มิติของภาพเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราสามารถ ปรับได้ตามความต้องการความชอบเลย เห็นไหมครับ เราจะได้ภาพที่สวยมากเลยนะ เห็นตัวแสงสีนะครับ และรายละเอียดต่างๆ ชัดเจนเลย ในส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวใช้คำสั่งเสียง Google Assistant นะครับ สามารถใช้งานสะดวกและง่ายมากเลย ผมกดไปที่รีโมทนะครับ แล้วก็พูดหลังจากนั้นมันจะทำการค้นหาในสิ่งที่ผมต้องการ เปิดเพลง Bruno Mars เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเพลงของ Bruno Mars มาให้เราสามารถเลือกได้เลย เพื่อนๆ สามารถกดเล่นเลือกเพลงตามที่เพื่อนๆ ชอบได้เลยนะครับ ในเรื่องของพลังเสียงนะครับสำหรับซีรีส์ M50 ตัวนี้นะครับ ให้ลำโพงตรงมา 25 วัตต์นะครับ และลำโพงคู่มาทั้งหมด 2 คู่ด้วยกันข้างละ 12 วัตต์นะครับ ยังให้ Power Base Subwoofer มาด้วยนะครับ รวมพลังเสียงทั้งหมดของตัวซีรีส์ M50 ตัวนี้ก็คือ 49 วัตต์ เป็นไงบ้างครับ เปิดทั้งตัวคอนเทนต์และฟังเสียงเพลงเนี่ย บอกเลยว่ากระหึ่มมาก ๆ เลยนะครับ
I said it, 'Cause I can. I wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice.
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวตัวซีรีส์ M50 ตัวนี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจ Toshiba TV Thailand นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Toshiba TV Thailand ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ